สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 นะครับ แรม 10 ค่ำ นะ เดือน 11 ปีมะโรงวันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับนะท่านใดสนใจดูฤกษ์ดูยามทำการมงคล นะดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูศาสตร์แห่งตัวเลข เสริมดวงชะตาดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่จะได้ขึ้นไว้ให้ได้เลย นะครับ วันนี้ความฝันแรม 10 ค่ำ นะความฝันจะเป็นจริงนะครับ แล้วก็จะได้รับข่าว นะครับ <coughs> ใน 8 วัน นะแต่ก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จได้รับข่าวที่ดีๆมีความสุข นะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่อาจารย์ได้คำนวณจากดาว เรียบร้อยทุกอย่างเนี่ยนะ คุณถ้าใครได้ติดตามคลิปรายวันของอาจารย์ คุณอาจจะได้รู้ก่อน <laughs> แต่ก็มีนะหลายคน ก็อาจจะมาแอบส่องแอบดู ว่าดาวอะไรเป็นอย่างไร นะบางคนก็อาจจะเอาคำ พยากรณ์ดาวเดิล ไปทำ ต่อยอดต่างๆ <laughs> บางทีเราก็ไม่อยากที่จะพูดมากนะ เพราะนักก๊อปปี้มันเยอะ <laughs> นะคุณก็ปีใหม่เนี่ยให้มีความสุข นะครับในเรื่องของภัยต่างๆมันยังไม่ ยั้งหรอก นะยังไม่ได้ส่งผลมากมาย ต้องรอปีหน้าไป7 ปี นะที่อาจารย์คำนวณเนี่ยจากราศีมีนราศีเมษราศีพฤษภสิ้นราศีพฤษภไปฟับเนี่ย มันครบ7 ปีเต็มไง แล้วเสาร์ก็จะเข้าราศี เมถุน นะจากนั้น นะครับมันต้องดูดาวหลายอย่างนะ จากหลักสถิตินะครับจากหลักสถิติ เราก็ต้องย้อนกลับไปดู ตำแหน่งของดวงดาว นะง่ายนิดเดียว อาจารย์กลับไปดูนะตอนนั้นดาวมนุษย์ดาวพฤหัสดาวอะไรดีๆแล้วไปอยู่ อริมรณะวินาศหมดเลยแล้วมันไปชุมนุมกันนะ เอ๊ะ มัน น่าแปลกใจ อันเนี้ยมันก็ถึงเกิดมหันตภัยสึนามิถล่มนู่นนี่นั่นเนี่ย มันก็บ่งบอกได้นะครับโหราศาสตร์เนี่ยใช้ในการวางแผนชีวิต นะมันไม่ใช่เรื่องงมงาย นะครับมันอยู่ที่คน ทุกอาชีพอะ ต่อให้เป็นอาชีพ ข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยนะ ผู้รักษาพิทักษ์กฎหมายถ้าทุจริตคอร์รัปชัน มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันหรอก ใช่ไหม มันอยู่ที่คนครับคนเรามันจะดีจะชั่ว นะจะเก่งฉลาดเขาจะเรียนรู้หรือไม่เรียนรู้เนี่ยมันก็ สุดแท้แต่นะ ก็จงทำดีเข้าไว้ไม่เสียหลาย นะอันนี้มาพูดถึง อันนี้ทางกว่าวันไว้แล้วนะ วันอาทิตย์เป็นธาตุไฟ นะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับราศีสิงห์เนี่ยใน12ราศีเป็นราศีที่ดื้อที่สุด นี่เรื่องจริงนะ <laughs> ต่างกัน นะของคนเกิดวันอาทิตย์ด้วยต่อมาทางขวามือเนี่ยดวงโป๊ยหยี่สีเถียวพูดเฉพาะในฐานวันนะปีเกียงนะครับเรียกว่าดีถี วันนี้เป็นวัน กะจื้อ ต้นไม้ใหญ่ นะครับเป็นที่พึ่งพิงของเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะข้างล่างเป็นน้ำ ต้นไม้น้ำ เพราะฉะนั้นน้ำก็ไปรดต้นไม้อันนี้ถือว่าดี นะครับเพราะตัวคุณอยู่ด้านบน ก็ราศีบนกับราศีล่างไงเทียงกันฟ้าสั่งให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่ นะครับวันนี้ธาตุไม้มีกำลังไม้นั้นก็ไปก่อเกิดไฟ นะครับเขาเรียกว่าดีถีไปถ่ายเท นะถ่ายเทไป นะครับ ในเรื่องของการงานต่างๆนะและตัวกำเนิดดีถีก็คือเพียงอิงเจียอิง นะอันนี้คือตัวกำเนิดดีถี ส่วนตัวที่ดีถีถ่ายเทไปในเรื่องของงานเนี่ยเรียกว่าเจียซิงเซียกัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะอันนี้ก็คือมันเป็นคำศัพท์ของดวงจีนนะก็เรียกว่าจับซิง นะ จับไปจับมาเนี่ย <laughs> ดวงจีนเอาถ้าคุณเข้าใจในระบบ5ธาตุอ่ะ มันก็เอามาใช้ได้ นะ5ธาตุเดี๋ยวก็มี ธาตุนะธาตุดินธาตุทองธาตุน้ำธาตุไม้ธาตุไฟ มันแล้วแต่นะว่าใครจะเริ่มธาตุไหนก่อนมันก็วนไปนะ ให้มันครบ5ธาตุแต่ของดวงไทยมี4ธาตุ นะดวงไทยเนี่ยตามราศีจักรเนี่ยถ้านับ ไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำนับไปเรื่อย นะครับในทักษะก็เหมือนกัน ไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำนี่วน นะแต่ของจีนเนี่ยเขามี5ธาตุนะดินทองน้ำไม้ไฟแล้วกลับมาสู่ดิน นะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกการก่อเกิด นะ ต่อมาพูดถึงนะครับการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์ชนะศัตรูสระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะครับ ในดวงชะตา โฉมเอ่ยโฉมงามละนามแท้แม่ตึง <coughs> มานะ โอ้โหเราทำงานแล้วไม่อยากคุยนะ <laughs> เสียงอะอู้อี้ไปว่างนะ <laughs> แอบนอนไปงีบ <laughs> แล้วพอกินแล้วนะนี่คนแก่นะต้อง ถ้าเด็กๆอ่ะเด็กๆเขาจะนอนกลางวันนะแต่พอเราแก่ตัวขึ้นเฮ้ยขอนอนสักงีบไหมขอนอนกลางวัน <laughs> เพราะว่าตีหนึ่งตีสองอาจารย์ยังไม่หลับนะทำงานนะ ทำงาน <coughs> ดินที่เขานัดไว้นะอันนี้ต่อ มาพูดถึง การเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จสาธุ ใครจะเสียงกระดิ่งนี่ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ บัง ได้เซียมซีใบที่เหาะสี่เจ นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้มีโอกาส ไม่มีโอกาสที่ดีผ่านเข้ามานะท่านจะต้องนิ่งสงบหยุดตั้งหลักให้มั่นคงรอช่วงเวลาที่ดีๆนะครับจึงค่อยก้าวเดินต่อไป พูดถึงในเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์เนี่ยนะ เซนส์ลางสังหรณ์ นะครับที่เกิดขึ้น เอาง่ายๆ <coughs> นะให้คุณ จับความรู้สึกของร่างกายคุณทั้งหมดอะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาคิ้วหนังตาแก้มคางหลัง หูแขนขาศอก คอมเมนต์นะคนคอมเมนต์เนี่ยถ้าคอมเมนต์หน้าคอมเมนต์ตาคอมเมนต์คิ้วคอมเมนต์แก้มคอมเมนต์แขนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเขาจะมีโชคมีความสำเร็จ นะมีเงินได้รับข่าวดี ต่างๆนานานะระวังเรื่องร้าย มีความเดือดร้อนมันก็แตกต่างกันไปอันนี้คือคุณจะสังเกตกับตัวคุณเองได้แล้วมันจะเป็นไปตามนั้น นะครับถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะคอมเมนต์แก้มคอมเมนต์หน้าคอมเมนต์แขนขา นะในเว็บไซต์มีเพียบ แค่คุณกดคำว่าคอมเมนต์น่ะมันก็ขึ้นมาแล้วแล้วคุณก็กดไปดูว่าคุณคอมเมนต์ ตรงส่วนไหนของร่างกายของคุณอันนี้ มันเป็นจริง จาก็สังเกตตัวเองอ่ะโอ้โหส่วนมากจะมีโชคเฮ้ยวันนี้คอมเมนต์ไหมดุดโอ้มีคนบ่นถึงไหม <laughs> คอมเมนต์ดื้อๆวันนี้เฮ้ยจะมีโชค แล้วมีจริงๆนะ อยู่ดีเงินมา 5,000 นะ <coughs> มีงานนะจ๊ะไม่ใช่ลอบลอยนะมันคืองานนะจ๊ะ <laughs> แล้วต้องมันเหนื่อยทำงาน อันนี้ต่อมานะเพราะฉะนั้นให้คุณไปสังเกตแล้วนะอันนี้คือมันมีผลนะครับนะสั่นกระดุกกระดิกนี่คอมเมนต์ ตามร่างกายของคุณแขนขานะ ต่อมาสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ก็จะมีอุปสรรคไม่ค่อยสมหวังตามที่ตั้งใจเอาไว้ นะครับมาพูดถึงเรื่องของความรัก ยังไม่สมหวัง พูดถึงในเรื่องของ ธุรกิจค้าขายของท่านในช่วงนี้ ก็จะเกิดปัญหาขาดทุนเสียหายนะครับในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยควร ปรึกษาผู้ใหญ่นะมีโอกาสได้งานทำ พูดถึงคะแนนสอบถือว่ายังไม่ดี นะครับมาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ อาจจะวิกฤตต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นะครับแล้วก็ โรคที่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับ ระบบไตโรคตับ เยื่อบุกระเพาะอาหาร แล้วก็โรคบริเวณหน้าอกเนี่ย ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ต่อมา <coughs> ไอไม่เลิกเลย ถ้าคนติดตามคลิปอาจารย์มาตลอดบอกอาจารย์ไอ มีนะ <laughs> หลายปีก่อนต้องมีบอกว่าอาจารย์ไอทุกคลิป <laughs> ไอทั้งปี เอ๊ะก็เพราะสาเหตุเนี่ยแหละ มันจะหน้าหนาวหน้าอะไรกิน ยิ่งเดือนหน้าดวงเปลี่ยนนะเดือนหน้าเนี่ยพฤศจิกาดวงเปลี่ยนนะ คำพยากรณ์ของอาจารย์เนี่ยแม่นที่สุดใน3โลกแล้วมีคนคาดไม่ถึง <laughs> เราดูลึกซึ้งขนาดนั้นว่าจะมีเหตุนู่นนี่นั่นเกิดขึ้น นะและคำนวณจากระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวเลยนะ ไม่ใช่มานั่งเปิดอะไรนะ ไดอารี่เปิดโปรแกรมอ่านไปเรื่อยไม่ใช่ มันต้องคำนวณดูนู่นนี่นั่นเนี่ยหลายอย่าง สถิติต่างๆ <coughs> ถ้าเปิด โปรแกรมใครๆก็เปิดได้ก็พูดไป <laughs> มันก็เท่านั้น อันนี้ต่อมาพูดถึงดวงชะตาตาม วันเกิด สีที่ควรเว้นให้เว้นสีฟ้าเว้นสีฟ้านะ สีที่ดีประจำวันก็คือแดงเขียว สีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้นนะครับ <coughs> สีที่ดีสุดก็คือสีเขียว นะเขียวดีสุดนะครับทิศที่ดีก็คือทิศใต้ นะทิศใต้ ทิศที่ไม่ดีก็คือทิศเหนือนะครับประจำในวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปหาโชคลาภความสำเร็จการติดต่อสื่อสารให้ไปทางทิศใต้ นะครับตามทักษะไทยนะ ไปทางทิศใต้การติดต่อสื่อสารประสบความสำเร็จและใส่เขียว สีเขียว <coughs> คือถ้าดวงไทยเปลี่ยนไปเรื่อยสีอ่ะ <laughs> คุณไหวไหมล่ะ <laughs> เอาที่สีนี้เอาที่เปลี่ยนสีนี้แล้วแต่ มันแต่ของอาจารย์เล่นสีเสื้อของ ราศีบนของจีนนะ อย่างน้อยก็ได้2วันแล้วเว้ย เขียวเขียว2วันใช่ไหมเขียว2วันน้ำ2วันแดง2วันมันยังพอไหม ก็ว่าไปนะ อันนี้ มาพูดถึงตัวเลขนำโชค ก็จะมีเลข347นะ347ต่อมานะครับคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างขณะที่พูด ก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอนะครับ รักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริงนะต่อมาคนเกิดในวันจันทร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในไขข้อ ต่อมน้ำเหลืองตับไตกระเพาะอาหารเบาหวานลำไส้สายตานะครับ <coughs> ต่อมาคนเกิดในวันอังคารนะครับบุคคลทั่วไปเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยจะให้มีความเกรงอกเกรงใจคุณยกย่องให้คุณเป็นผู้นำนะ ต่อมาวันพุธกลางวันเจ้าชะตาจะมีผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆสัญญาต่างๆนำพามาซึ่งโชคลาภความสำเร็จ ต่อมาวันจันทร์ <coughs> ไม่ใช่วันเสาร์ คุณจะมีความมั่นคงที่ดี บ้านที่ดินที่อาศัยใหญ่โตนะครับเจ้าที่ค่อนข้างแรง เจ้าที่ค่อนข้างแรงเนี่ย นะแสดงว่าทันในฐานวันคุณเนี่ยเป็นกุ้ยนาง คือคนดวงเจ้าที่แรงเนี่ยไม่ว่าคุณไปอยู่ที่ไหนเจ้าที่ที่นั่นแรงทั้งนั้นน่ะอันนี้มันแปลกนะ <laughs> นะมันก็โชคชะตาฟ้าลิขิตนะ เขาได้เจอของใหญ่ ถ้าคุณทำดีๆอย่างนี้ เจ้าที่ก็จะมาช่วยเหลือผลักดัน ให้คุณประสบความสำเร็จ นะแต่ถ้าดวงไทยก็ ถ้าดาวเสาร์จรเป็นกาลกินีเนี่ย คุณจะมีปัญหากับเจ้าที่ในปีนั้น คุณต้องระมัดระวังนะ <coughs> ต่อมา พูดถึงคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องการเรียนการสอบการแข่งขัน นะครับก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณมุ่งมั่นไว้สักเท่าไหร่นะ คนพุธกลางคืนได้รับการช่วยเหลือครับ สายมงสายมูต่างๆเสริมดวงเต็มที่ นะต่อมาวันศุกร์ไม่ดีนะครับการเงินมีรายจ่ายหนี้สินถูกดินเท้า กาเลระโหระเฮเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนี้ข่าวว่าโอ้ยอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายสับสนไปหมดนะเปิดมาก็มันเป็นเรื่องที่แบบบาปประเคราะห์เปิดมามันเป็นบาปประเคราะห์ทั้งนั้น สิ่งเลวร้ายสิ่งชั่วร้ายสิ่งทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ดีแล้วก็สื่อก็เอาเขาเอาแหมเขาบอกอะไรนะเปิดโปงเปิดโปงเพื่ออะไร จะได้ระมัดระวัง โถมันมีทั้งดีทั้งเสียนะ พอคุณเปิดมากๆคนเรามันจำแล้วมันเอาไปทำตาม มันอาจจะมีวิวัฒนาการ มากขึ้นไปกว่านี้โอ้โห อันตรายเลยนะ7 ปีต้องระวังถ้าคุณจะไปทำ อาชีพหรือจะไปทำอะไรก็ต้องดูแล้วดูอีก <coughs> ต่อ มาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวดูได้ดี ได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิ วันนี้นะครับก็ให้ยิ้มอย่างมีความสุข นะวันหยุดก็ให้ไปเข้าวัดทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรม นะครับก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะไม่ต้องไปอะไรมากมายครับ นะทำบุญไหนที่คุณทำแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะ ทำตามกำลัง นะใครจะมาพูดนู่นนี่นั่นอะไรก็ แล้วแต่นะ คุณจะทำของคุณ <laughs> ให้มีโชคและความสำเร็จ ต่อมา <coughs> ปฏิทินนะตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีน วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชื่อ วันอาทิตย์ วันนี้วันหนูไม่ถูกกับม้า นะเพราะฉะนั้นคนวันม้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์ต่อรอง นะครับวันหนูก็เต็มที่ไปเลยนะวันนี้เป็นธาตุไม้ นะครับวันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพ นะ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบถังข้าว นะครับวันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าเปิดร้าน ค้าขาย เซ็นสัญญาออกรถนะครับโยกย้ายเดินทาง ตั้งเจ้าที่ตีจูเอียะนะครับ แต่งงาน ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะ <coughs> ช่วงเวลาที่ดีก็คือ 7 โมงถึง 9 โมง บ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็น 3 ทุ่มถึงตี 1นะครับสีเสริมประจำวันก็คือสี เขียวอ่อนเขียวเข้มนะครับสีโชคลาภก็คือขาวเทาทอง นะเดี๋ยวแต่ละวัน อาจารย์ก็จะมาบอกคุณว่า ธาตุของคุณสีอะไร นะธาตุของคุณสีอะไรที่คุณใส่ไปแล้วเนี่ยจะมีโชคลาภมากที่สุด นะก็เปรียบเสมือนถ้าสมมติวันนี้ธาตุไม้ คนธาตุไม้เนี่ยคุณต้องเน้นใส่ สีเหลืองครับ จะเป็นเหลืองอ่อนเหลืองเข้ม สีน้ำตาล สีที่เป็นธาตุดินน่ะเป็นธาตุดินทั้งหมดน่ะ นั่นคือโชคลาภของคุณ นะเพียงใช้เจี้ยใช้ถ้าคุณใส่สีนี้ มากเป็นพิเศษ นะแล้วใส่ตาม วันนะ <laughs> โอ้ยคุณเนี่ยเงินทองไหลมาเทมานะชาลิติ นะครับ <coughs> ต่อมาพูดถึงตาม ราศีจักรมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ คนราศีเมษเนี่ยถือว่าดวงคุณดาวเสาร์ นะครับให้พยายามติดต่อกับเพศตรงกันข้าม ก็ย้ำแล้วย้ำอีกพูดอยู่นี่ นะ ไม่มีใครพูดหรอกเฮ้ยทำไมต้องติดต่อกับเพศตรงกันข้ามติดต่อใครก็ได้ ถ้าติดต่อใครก็ได้ถ้าติดต่อเพศเดียวกันคุณไม่ประสบความสำเร็จนะชัดเจนนะ หรือประสบความสำเร็จน้อยหรือติดต่อเพศเดียวกันก็มีปัญหาอุปสรรคมาโดยตลอดเพราะมันดึงดวง มันไม่เสริมดวงคุณแต่ถ้าคุณติดต่อทำธุรกิจกับเพศตรงข้ามอันเนี้ย มันจะประสบความสำเร็จได้รับการสนับสนุน มันจะราบรื่น นะ ในเรื่องของ การเงินเนี่ยยังไม่ดี จ่ายและเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ความรักก็ไม่ค่อยดีนะครับดาวประจำตัวก็อยู่ภพพันธุรักครอบครัว ในระดับหนึ่ง ต่อมาชาวราศี พฤษภ คนพฤษภดาวการงาน นะพระราหูอยู่ภพลาภะนะครับวันนี้พูดคุยเรื่องงานติดต่อเจรจาราบรื่นดีครับ มีคนช่วยเหลือ นะพบมิตรที่ดี เดี๋ยวก่อนสิวันนี้อ๋อยังไม่ถึงอ๋อพรุ่งนี้ <laughs> แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลการเงินก็จะหมดเปลืองไปกับเพศตรงข้ามแต่คุณก็จะมีโชคเข้ามานะครับความรักก็คู่ครองก็ออกสังคมบ่อยนะ ดวงชะตาต้องระวังคำพูด ต่อมาราศีเมถุนเนี่ยดาวการงานพฤหัสยังเป็นวินาศอยู่ ยังไม่ค่อยเต็มที่นะครับค่อยเป็นค่อยไป นะบางคนก็ตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานหรืองานไม่ค่อยนิ่งนะครับ แต่ปีหน้าเต็มที่และดียาวไป5ปีนับจากดาวพฤหัสนั่นแหละทั่วไปนักพยากรณ์ก็จะดูอย่างเงี้ยง่ายๆนับจากดาวพฤหัสไป5ปีมันดีก็คือดี ถ้ามันไม่ดีนู่นนี่นั่นเนี่ยดาวพฤหัสเสียแสดงว่ามันเป็นดวงเฉพาะบุคคล นะก็ทายดาวจรก็ทายแบบนี้ ง่ายที่สุด แล้วในดวงชะตาในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพระจันทร์อยู่สหัชชะ นะการเงินคุณมีรายจ่ายภาษีสังคมต่างๆนะครับ ในเรื่องความรักก็ยังไม่ค่อยดีนะ <coughs> ค่อยเป็นค่อยไป ต่อมาชาวราศี กรกฎ คนกรกฎเนี่ยดวงชะตาในเรื่องของ การงานเนี่ยอังคารวันนี้ก็โอเคดีครับแต่ก็มันก็ดีๆไม่มากความรักก็ ไม่ค่อยได้ดังใจแต่ถ้าใครดีก็ดีใจด้วยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะแล้วก็ดวงคุณระวังทรัพย์สินจะเสียหายไปฝากทรัพย์กับใครทรัพย์หาย ไปตรวจสอบเช็คสินค้าให้ดีนะถ้าสินค้ามันมีเหมือนกับคุณ นะถ้าคุณเขา ขายอะไรเหมือนคุณอะแล้วคุณไปฝากกันเนี่ยหายแน่ๆบางทีหายเยอะหายเป็นแสนก็มีนะคุณต้องระวังนิดนึงถ้าคุณไปฝากอะไรไว้ ในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลเงินก็มีเงินเข้าบ้านครับ ก็มีเงินเข้าบ้านดีในระดับหนึ่ง ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์คนสิงห์ดาวพระศุกร์อยู่พันธุ นะวันไม่ดีเสียหายมีปัญหาเรื่องงาน นะครับญาติพี่น้องก็ไม่ดี ในดวงชะตาเนี่ย นะแล้วก็เดือน นะ เดือนหน้านะ <laughs> ให้เราบอกไปแล้วนี่ <coughs> ต่อมาในดวงชะตาดาวการเงินวันนี้ก็มีเงินเข้าบ้านนะครับ ต่อมาชาวราศีกันย์ คนลัคนาราศีกันเนี่ยในดวงชะตาของคุณอิทธิพลดาว พุธอยู่สหัชชะสมัครงานในงานประสบความสำเร็จ แต่ว่ามันมีดาวเสียอยู่ด้วย ก็คือล้มกระดานนะ <laughs> ไม่ประสบความสำเร็จดวงชะตาคุณต้องระมัดระวังนะชื่อเสียงคุณจะด่างพร้อยมันไม่ดีมันมีปัญหาอุปสรรค นะครับถ้ามีดาวเสียหนึ่งดวงทายเลยว่าไม่ดี ไม่ดี ถ้ามันดีดีแบบไหนรับของโจรนะให้ได้มาเว้ย แล้วเฮ้ยต้องคืนดิ <laughs> เดี๋ยวดีไอคอน ต้องคืนครับ ไม่คืนไม่ได้ดาราแต่ละตัวเนี่ยที่นั่นๆไปที่เงินเนี่ยคุณต้องคืนนะ คุณถึงจะรอดอย่างมากก็แค่เป็นเก็บไว้เป็นพยานเป็นพยานนะ <coughs> คนดังๆโดนหมดเดี๋ยวจะมีอีกนะ แม่เราไม่อยากจะพูดเลยเรายิ่งแบบ เก็บความลับไม่ค่อยอยู่ <laughs> ต่อมาชาวราศีตุล คนลัคนาราศีตุลดวงชะตามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จ นะครับความเสียหายนำเงินนำทองมาให้เป็นอย่างดี นะได้เงินลับๆได้เงินใต้โต๊ะ ไม่รู้ <laughs> เงินยังไงจะได้ทางไหนก็ได้เงินละกันไม่ต้องซีเรียสนะ ต่อมาชาวราศี พิจิก คนพิจิก คนพิจิกมีคนนินทาคุณนะ นินทาอย่างลับๆไม่รู้ใคร <laughs> คู่สัญญาเจรจาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ นินทาโน่นนี่นั่นหรือ คนหรือศัตรูหรือใครที่ คุณมีปัญหาน่ะนะก็อาจจะนินทาคุณอยู่ นะครับแต่ก็จะมีโชคนะมีความสำเร็จเหมือนกันนะ จะมีโชคนะครับ แหม หลานชายของท่านมหาเศรษฐีเนี่ย โอ้ยหน้าตาดีหล่อหน้ามน <laughs> หนูหล่อนะใช้ได้นะ ปุ่นใครไม่รู้นะ <coughs> ต่อมา ชาวราศีธนูนะ คนราศีธนูดวงชะตาคุณความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราศีธนูนะ แล้วก็ดวงชะตาด้านการเงินก็มั่นคงดี นะครับยังไงที่รู้ธนูก็ก่อนปีใหม่ก็จะมีโชคลาภก้อนโต นับเงินอย่างมีความสุข มาทางแถบแปซิฟิก <laughs> เนื้อแถบของแสนแสบอ่ะ <coughs> นะฟินดีนะบางทีนั่งแต่ก่อนนั่งเรือคลองแสนแสบ นั่งผ่านน้ำเวลาเรือมันสวนกันฟ้าฟุบน้ำที่อยู่มันเป็นละอองฟ้าใส่หน้านะ <laughs> ฟินเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าน้ำมันยังไงใช่ไหมล่ะ คนนั่งเรือก็สนุกดีกัน <coughs> แต่เคยนั่งเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่หนสองหนนะ แล้วเรานั่งเรือก็มองน้ำนะไอ้ตรงนั้น อุ้ยทำไมมันน้ำมันอุ้ย น้ำมันจะขึ้นอยู่ข้างบนแล้วเรือมันล่องฟ้าไปนะ เราก็กลัวเหมือนกัน <laughs> เรือจมเนี่ยตายอย่างเดียวเลย ไม่ต้องไปอะไรอะจานนิวตะคริวกินนะ ขนาดไม่ต้องอะอยู่บนบกตะคริวกินก็แย่แล้ว ถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ชาวราศีมังกรดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ยดาวพระศุกร์อยู่ราพะ นะครับไม่ดีจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องงานลาภและผลประโยชน์ไม่เป็นไปตามที่คุณตกลงกันไว้ นะครับส่วนดาวการเงินนะ การเงินถ้าพูดคุยเจรจาเรื่องหนี้สินเรื่องปัญหาต่างๆคุยได้ นะครับจะสามารถคุยได้นะ ต่อมาชาวราศีกุม คนกุมเนี่ยดาวกัมมะเป็นอริมีปัญหาอุปสรรคเรื่องงานการแข่งขัน นะครับโน่นนี่นั่นและดวงชะตาเนี่ยดาวเสาร์ก็มีความมั่นคงเป็นอย่างดี นะมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามานะครับ งานต้องระวังความเสียหายไว้ด้วย ส่วนการเงินต้องเหนื่อยครับขยันอดทนนะ ต่อมาชาวราศีมีน คนราศีมีนดวงชะตาด้านการงานดาวพฤหัสอยู่สหัชชะ นะครับเหนื่อยในการทำงานต้องอดทน นะจะประสบความสำเร็จการเงินก็มี รายจ่ายกับบุตรบริวารสิ่งใหม่ๆนะครับจะมีเงินเข้ามา พุธของคุณก็ดีแล้วนะเพราะฉะนั้นรวยประสบความสำเร็จ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วคนมีนก็จะดิ่งดิ่งดีไปเรื่อยๆอย่างมีความสุข โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง12ราศี ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ